นิวนะคะ พิมพ์พิชา อุตสาหจิตค่ะ เป็นลูกสาวของบก.วิติ๊ดแห่งขายหัวเราะนะคะ ขายหัวเราะนะคะ ก็คือแบรนด์การ์ตูนไทยที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของการ์ตูนแล้วก็ character ไทยในการสื่อสารเรื่องต่างๆ แล้วก็ใช้พลังของซอฟต์พาวเวอร์ไปให้ถึงที่สุดค่ะ ขายหัวเราะเล่มที่ collab กับแสนสิริเป็นแบบ giant tabloid แท็บลอยด์ใหญ่ขนาดเท่านี้เลยค่ะ ขายหัวเราะอีเมลค่ะ หลายๆคนไม่รู้ว่าเรามีอีเมล subscription ขายหัวเราะด้วย คือเราจะมีขายหัวเราะมินิเหมือนส่งเป็นไฟล์หน้าไม่ได้เยอะมากค่ะ ส่งให้คนเนี่ยสามารถอ่านได้ทางอีเมลทุกอาทิตย์ เล่มนี้ค่ะ No COVID ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราทำช่วงโควิดค่ะ เราก็ใช้การ์ตูน character ของเราในการสื่อสารประเด็นเรื่องโควิดให้คนเข้าใจมากขึ้นทั้งวิธีการป้องกันตัวหรือว่าความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้กลายเป็นโปรเจกต์ที่ได้ collab กับ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลก น่าจะเป็นโปรเจกต์เดียวกันคือโปรเจกต์โควิดเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่คิดแล้วก็รู้สึกว่าต้องรีบทำเลย ส่วนมากจะเกินจากที่เราคิดทุกอันเลยจากสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ จริงๆ หลายๆ อันของขายหัวเราะเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เราขยายพรมแดนไปมันก็จะเป็นในด้านต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างโปรเจกต์ล่าสุดละกันที่เรา collab กับแสนสิริ อันนี้ก็จะเป็นอันที่คนไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าได้เห็นขายหัวเราะในสถานที่จริงอย่างเช่นบนบิลบอร์ดต่างๆ เวลาไปเดินดูในบ้านตัวอย่างก็มี character ของเรา เปิดเผยไม่ได้ แต่เรียกได้ว่าอะไรที่เป็นการผลิตตัวการ์ตูนหรือ character ต่างๆค่ะ เรามีทีมที่แบบมีบริการด้านนี้โดยเฉพาะ ของเล่มเก่าๆถือว่าเป็น rare item มากเลย เพราะว่าทางนี้เองก็ยังไม่มีนะคะ ก็จะเป็นขายหัวเราะที่ collab กับโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือสุขภาพดี ฉบับอารมณ์ดีพิเศษ ในรูปแบบการ์ตูนขายหัวเราะ feedback ดีมากๆ ทางโรงพยาบาลบอกว่าแบบของที่วางโชว์อะถูกขโมยหมดเลย กลายเป็นว่าแบบว่าต้องทำเวอร์ชันอีบุ๊กตามออกมา Lucky Calendar ของขายหัวเราะนะคะ มันจะเป็นปฏิทินที่มีแก๊กขายหัวเราะให้อ่าน แต่ในขณะเดียวกันก็มีบอกเรื่องของมงคล ความโชคดี อันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่ว่ามันเป็นที่ล่ำลือกันในหมู่แฟนๆ ว่าใบหวยแม่น <laughs> ใบเลขแม่นค่ะ ก็เป็นที่แย่งชิงทุกปีเลย